อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ มาดามดะห์เองนะคะ จะได้ต่อมาดามดะห์ ชาแนล 2 วันนี้มาดามดะห์ชวนกินค่ะ จะพาไปหาของกินในจังหวัดยะลาค่ะ ในอำเภอเมืองยะลา อยู่สลับปาค่ะ หิวค่ะ จะไปหาอะไรกินกันจ้า Tengok mari ค่ะ ตามไปเลย แล้วก็ อ้าว หิวไม่ไหวแล้ว เฮ้ นี่ sapa แล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่ที่จะมาหาของกินในตัวเมืองยะลาเลยค่ะ สลับปา มาดูค่ะ อะไรกัน มันจะ โอ้ ni sapa dah beseng ni. Beseng dia panggil he. Pulut kuning ในตำนาน ข้าวเหนียวเหลืองกับไก่ย่างในตำนาน เฮ้ กว่าจะมาเจอที่นี่เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นี่มัน 4 โมงคือหมด Buka pak tu ค่ะ Tengok ni. นี่ ไอ้แย่ค่ะ Tengok ni ค่ะ ข้าวเหนียวเหลืองในตำนาน Pulut cak kuning ค่ะ แล้วก็ aye bakar kunyit ไม่ใช่หาง่ายๆนะ จะมากินนะ อ่ะ จะให้ดูข้าวเหนียวนี่ Pulut kuning ค่ะ นี่ Pulut kuning ในตำนาน ไม่ใช่หาง่ายๆนะ นี่ kalau มาหลังจาก 4 โมงค่ะ พี่ค่ะ เพราะขายแค่ชั่วโมงเดียว Buka 3 buka. Buka 4 atau. Kalau tak ada lah makan ni stop lah dahค่ะ Okey. Bukan bukaค่ะ Ni. Kat ni sayak, kadang wahi sayak ni, wahi ni. Ni bukan jadi mudah-mudah orang zaman ko he. Kalau yak ประวัติศาสตร์ Kalau zaman masa Jawi, budak kau budak kau makan sama pulut kuning ayam kena makan ค่ะ masa Jawi kena makan ขนมนี้ก็เรากาจ้องนั่นดอก ร้านนี้ไม่ใช่ง่ายๆค่ะ ไม่ใช่นี่ นี่ ดู Cak kunyit นะคะ Pulut kunyit ค่ะ Kunyit แบบโบราณค่ะ แต่ปูเบจิง ไม่มีผงชูรสนะคะ ไม่มีพริก ไม่มีไข่ เลยมากะลาโล นี่
อันนี้ 110 บาท
Hei, kecek gi kito make nok ok ค่ะ Ni pulut kuning ในตำนานค่ะ Baso lapa กะต้อง ซาลาเปาก็ อร่อยมาก ถ้ามายะลาแล้วต้องแวะนะ หาสูตรแบบนี้ยาก ดั้งเดิม ยังไงมันก็คือดั้งเดิม อร่อยมาก อร่อยมาก Hei, kalu lapa, kok mari Jala จำเป็นต้องแวะที่นี่ ข้าวเหนียวไก่ขมิ้นโบราณสูตรดั้งเดิมค่ะ ข้าวเหนียวในตำนานนะ หน้าแฟลตตำรวจ รปภ. ใกล้นะ Jalan lagi ปั๊มน้ำมัน Melayu Bangkok. Kecek, kecek. Ado pun malu kok, nak pergi dulu kak, kalu mai makan sini ค่ะ
มาช้าหมด อ่ะ โอเค
มาช้าหมดอดนะคะ Hei. ไป นี่แซ่บ pun dah ada. แซ่บ wah แบบนี้ Terima kasih lah. Jangan lupa makanนะ Pulut ในตำนาน Hei, kalu nok wak besuang ngan, nok wak nuri, nok wak apo, hei, kalu tak ado pulut kuning tu demai lah makan sini ni.